ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักเคารพทุกท่าน เสียงนี้ยังคงเป็นเสียงที่คุ้นเคย ส่งตรงจากหัวใจคนคอนถงคนไทยทั่วโลก อยู่กับผม ลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกเพียงอึดใจเดียว เราก็จะก้าวข้ามผ่านค่ำคืนแห่งปีเก่า ไปสู่แสงแรกของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันแล้วนะครับ ลุงเชื่อว่าหลายท่านคงกำลังเดินทางกลับภูมิลำเนา กำลังสังสรรค์ หรือกำลังพักผ่อนอยู่กับครอบครัว แต่ในความรื่นเริงนั้น ลุงอยากชวนพี่น้องลองมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วถามตัวเองเบาๆสักคำถามหนึ่งครับว่า ปีหน้าฟ้าใหม่ ประเทศไทยของเราจะเดินไปข้างหน้า หรือกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกตเดิม ที่ลุงเปิดหัวด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ ไม่ใช่จะมาขัดลาภขัดสุขปีใหม่นะครับ แต่เพราะสัญญาณเตือนภัยทางการเมืองและเศรษฐกิจ มันดังขึ้นส่งท้ายปี จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอดีตนายก คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาฉายภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้น่าขนลุก และน่าขบคิดเหลือเกิน ประเด็นแรก พี่น้องครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ จะเป็นปีที่มีการเลือกตั้งใหญ่ คุณอภิสิทธิ์ท่านใช้คำว่า การแข่งขันที่ดุเดือดและเข้มข้นเป็นพิเศษ แต่ความดุเดือดนี้มันไม่ได้อยู่ที่ใครขยันลงพื้นที่มากกว่ากันนะครับ แต่มันไปดุเดือดกันที่เบื้องหลัง ลุงอยากให้พี่น้องเห็นภาพ ตอนนี้พรรคการเมืองใหญ่ๆ เขากำลังทำอะไร เขาไม่ได้แค่หาเสียงครับ แต่เขากำลังกวาดต้อนสสเข้าคอก เหมือนนายฮ้อยต้อนวัวต้อนควายเข้าตลาดนัด แต่คราวนี้สินค้าไม่ใช่ปศุสัตว์ แต่เป็นผู้แทนราษฎรที่พวกเราเคยเลือกเข้าไปนั่นแหละครับ คุณอภิสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตที่แหลมคมมากครับ ท่านบอกว่า ทุนทางการเมืองรอบนี้มันมหาศาลผิดปกติ เงินสะพัดจนน่าตกใจ คำถามตัวโตๆที่ลุงเชาอยากถามแทนคนไทยทุกคนคือ เงินพวกนี้มาจากไหน มาจากธุรกิจสีขาวสะอาด หรือมาจากทุนสีเทาที่รอฟอกตัว แล้วถ้านายทุนเขาแควักกระเป๋าจ่ายไม่อั้นเพื่อซื้ออำนาจขนาดนี้ พี่น้องคิดว่าเวลาเขาเข้ามาเป็นรัฐบาล เขาจะเข้ามารับใช้ประชาชน หรือเข้ามาถอนทุนคืนพร้อมดอกเบี้ย ถ้าการเมืองไทยยังเป็นระบบทุนนิยมกินรวบแบบนี้ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร นโยบายจะทำเพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าของพรรคตัวจริง คือคนที่จ่ายเงินซื้อสสไม่ใช่ประชาชนที่กาบัตรเลือกตั้ง นี่คือจุดอันตรายที่สุดที่คุณอภิสิทธิ์เตือนว่า หากเราไม่เปลี่ยนรูปแบบการเมืองในการเลือกตั้งปี หกห้า นี้ ประเทศไทยอาจจะติดหล่มยาวจนกู้ไม่กลับ มาดูเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างครับ เรื่องนี้ใกล้ตัวพวกเราที่สุด ลุงเข้าใจนะ หลายคนบอกว่า ลุงเชา ใครจะแจกเงินก็รับไว้ก่อนเถอะนะ เศรษฐกิจมันแย่ ใช่ครับ ลุงไม่เถียง และคุณอภิสิทธิ์ท่านก็ไม่ได้ห้าม ท่านยอมรับลูกผู้ชายเลยว่า นโยบายประชานิยมอย่างคนละครึ่ง หรือการแจกเงินเยียวยามันจำเป็นในช่วงวิกฤต มันเหมือนยาแก้ปวดที่กินเพื่อบรรเทาอาการ แต่พี่น้องครับ ถ้าเราปวดท้องไส้ติ่งอักเสบ แล้วเรากินแต่ยาแก้ปวดไปเรื่อยๆ โดยไม่ผ่าตัด สุดท้ายจะเป็นยังไงครับ ไส้ติ่งแตกตายได้นะครับ เศรษฐกิจไทยตอนนี้เหมือนคนป่วยเรื้อรัง เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ คนทำงานน้อยลง คนแก่มากขึ้น รายได้ประเทศถดถอย ถ้าพรรคการเมืองยังแข่งกันแค่ว่าพรรคฉันแจก หนึ่งพัน พรรคเธอแจก สองพัน โดยไม่มีใครพูดถึงการหาเงินเข้าประเทศ ไม่มีใครพูดถึงการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจระยะยาว อนาคตลูกหลานเราจะเอาอะไรกินครับ หนี้สาธารณะที่ก่อไว้ ใครจะเป็นคนใช้ คุณอภิสิทธิ์จึงย้ำชัดครับว่า ถ้าการเมืองไม่เปลี่ยน เศรษฐกิจไทยจะติดหล่มทันที เพราะงบประมาณจะถูกละลายไปกับการแจกเพื่อรักษาคะแนนนิยม จนไม่มีเงินเหลือมาลงทุนสร้างอนาคต เราต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีนะครับ ระหว่างความอิ่มชั่วข้ามคืน กับความมั่นคงชั่วลูกชั่วหลาน แล้วทางออกคืออะไร คุณอภิสิทธิ์กลับมานำทัพประชาธิปัตย์รอบนี้ ท่านประกาศชัดว่าไม่โลกสวย แต่ขอสู้ด้วยความจริง ท่านยอมรับจุดอ่อนของพรรคที่เก่าแก่ มีทั้งคนรักคนชัง แต่สิ่งที่ท่านนำเสนอคือจุดยืนที่ไม่ยอมก้มหัวให้ทุนผูกขาด และไม่เล่นเกมดูดสสเป้าหมายรอบนี้ ท่านหวังคะแนนจากปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อให้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว คนบ้านลุง พี่น้องชาวใต้ฟังลุงให้ดีนะ ที่ผ่านมาเราอาจจะปันใจไปลองของใหม่ ไปเลือกพรรคอื่นบ้าง เพราะอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง แต่จากสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่และวิกฤตต่างๆที่ผ่านมา หลายคนเริ่มเห็นแล้วว่า เวลาลำบากใครที่อยู่เคียงข้าง และใครที่มาแต่ตอนมีผลประโยชน์ สัญญาณจากคุณอภิสิทธิ์บอกว่า ฐานเสียงเดิมกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มไหลกลับมาหาประชาธิปัตย์ เพราะอะไร เพราะคนเริ่มเบื่อการเมืองแบบลิงหลอกเจ้า การเมืองที่ตอนหาเสียงพูดอย่าง พอจัดตั้งรัฐบาลไปทำอีกอย่าง การที่คุณอภิสิทธิ์ยืนหยัดในหลักการ แม้จะต้องเจ็บตัวทางการเมืองมาหลายครั้ง มันเริ่มกลายเป็นเครื่องหมายการค้าที่คนไทยโหยหาในยามที่นักการเมืองส่วนใหญ่ไว้ใจไม่ได้ การเลือกตั้งปี หกห้า นี้จึงไม่ใช่การเลือกพรรค แต่มันคือการเลือกระหว่างการเมืองธุรกิจที่ใช้เงินซื้อทุกอย่าง กับการเมืองสุจริตที่อาจจะดูจืดชื้น ไม่หวือหวา แต่ปลอดภัยและยั่งยืน ปีเก่าผ่านผันไปให้ได้คิด ปีใหม่จ่อลิขิตฝัน เขาหอบเงินกองโตมาโรมรัน หวังฟาดฟันซื้อชาติด้วยบาทตรา หากพี่น้องเห็นค่าแค่เศษเบี้ย ยอมก้มเลียน้ำตาลหวานต่อหน้า ลูกหลานเราจักระทมตรมน้ำตา เมื่อเมืองไทยไร้ค่าเพราะราคาคน พ่อแม่พี่น้องครับ คุณอภิสิทธิ์อาจจะเป็นคนออกมาเตือน แต่คนที่จะตัดสินชะตาของประเทศ คือปลายปากกาของพวกท่านทุกคน ผลโพลนิด้าบอกว่า ประชาชนที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นแสดงว่าพี่น้องกำลังมองหาทางเลือกใหม่อยู่ใช่ไหมครับ หรือท่านกำลังรอให้ใครสักคนทำให้ท่านเชื่อมั่นได้อีกครั้งหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่าให้ใครมาดูถูกว่าเสียงของเราซื้อได้ อย่าให้ใครมาขโมยอนาคตประเทศไทยไปด้วยนโยบายฉาบฉวย ฟังให้รอบด้าน คิดให้ไกล แล้วใช้สิทธิ์ของท่านให้คุ้มค่าที่สุดครับ สำหรับวันนี้ ลุงเชาว์ ณ เมืองคอนต้องขอลาไปก่อน ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในปีใหม่ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ กระตุกต่อมคิดของท่านได้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง และเพื่อไม่ให้พลาดทุกประเด็นร้อนที่ลุงจะนำมาเสิร์ฟถึงที่แบบนี้นะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย